สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ยังคงอยู่กับแอป Line เหมือนเดิมนะครับผม เราจะมาเรียนรู้คำสั่ง note ใน Line กันนะครับคำสั่ง note จะคล้ายๆคำสั่ง Keep คือใช้บันทึกข้อมูลต่างๆที่สำคัญ จะแตกต่างตรงที่ว่าคำสั่ง Keep เมื่อเราบันทึกข้อมูล เราจะดูได้เพียงคนเดียวนะครับ ส่วนคนอื่นๆไม่สามารถดูได้ ยกเว้นว่าคนคนนั้นจะเข้ามาในแอป Line ของเราได้นะครับผม ส่วนคำสั่ง note นะครับ เราจะใช้บันทึก ความจำนะครับ ข้อมูลสำคัญต่างๆ ระหว่างเรากับเพื่อนหรือกับลูกค้านะครับ เราสามารถทำได้ทั้ง Line ส่วนตัวและก็ Line กลุ่มด้วยนะครับผม ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมมีนัดกับเพื่อนว่าจะไปเที่ยวนะครับ ช่วงปีใหม่ ตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นข้อความที่เพื่อนส่งมานะครับ วิธีการใช้คำสั่ง note นะครับ ให้เราจิ้มไปที่ข้อความนะครับ รูปภาพวิดีโอลิงก์หรือว่าข้อมูลนะครับ ที่เราต้องการ note ไว้นะครับ ให้เราจิ้มค้างนะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าบันทึกที่ note นะครับผม เราสามารถเลือกได้มากกว่า1รายการนะครับผม โดยการติ๊กถูกไปในช่องให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จิ้มไปที่คำว่า note นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขแสดงจำนวนรายการที่เราเลือก เราก็จิ้มเข้าไป สามารถแชร์ตำแหน่งที่ตั้งได้ด้วยนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่คำว่าโพสต์ที่อยู่มุมบนขวาเพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ไม่พลาดนัดที่สำคัญกับเพื่อนแล้วนะครับผม หรือถ้าเพื่อนๆมีกลุ่มนะครับ มีกลุ่มขายของเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะ note เลขที่บัญชี เงื่อนไขการรับประกันต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เรา note นะครับ เราสามารถแก้ไขหรือว่าลบได้นะครับ โดยจิ้มไปที่จุดไข่ปลานะครับ จะอยู่ตรงมุมบนขวา จิ้มเข้าไปแล้วก็เลือกคำสั่งแก้ไขหรือว่าลบตามที่เราต้องการนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ นอกจากการ note แล้วนะครับ เรายังสามารถใช้คำสั่ง ประกาศนะครับ ควบคู่กับการ note ได้อีกด้วย โดยการทำเหมือนเดิมนะครับ จิ้มไปที่ข้อมูลที่เราต้องการ ทำประกาศนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ จิ้มค้างนะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าประกาศ สังเกตนะครับ ตรงด้านบน ข้อมูลที่เราทำประกาศนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาด้านบน ซึ่งเราสามารถทำได้ทั้ง Line ส่วนตัวแล้วก็ Line กลุ่มนะครับ คนที่อยู่ในกลุ่มหรือว่าในแชทส่วนตัวนะครับ ก็จะเห็น คำประกาศที่สำคัญ จากเราได้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ